ครับ NSkynote ครับ NSkynote เรื่องข้อเรื่องเข่าให้เราดูแลนะครับ อันนี้ผมทานเป็นประจำเลยนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์และแน่นอนนะครับ ติดต่อที่ Invigo และตัวแทนจำหน่ายนะฮะสั่งซื้อได้เลยรายละเอียดเราขึ้นอยู่แล้วนะฮะ1กล่องนะฮะ1กล่องนี่จะมี1แผง1แผงก็มี10เม็ดเม็ดละ 1,000 มิลลิกรัม ทานวันละ1เม็ดนะฮะวันละ1เม็ดเท่านั้น NSkynote ครับเรื่องข้อเรื่องเข่าให้เราดูแล อันนี้ผมกำลังจะบอกว่ายิ่งมีอายุเยอะๆนะฮะท่านจะเดินจะเหินไปไหนมาไหนนะฮะดูมันไม่คล่องแคล่วมันไม่ กระชุ่มกระชวยไม่กระฉับกระเฉงจะขึ้นลงบันไดอะไรถ้ามันไม่สะดวกนะครับ แนะนำนะครับ NSkynote ครับเรื่องข้อเรื่องเข่าให้เราดูแลใน1กล่องนะครับ จะมีนี่ฮะ10 เม็ดนะฮะ1เม็ดคือ 1,000 มิลลิกรัม ทานวันละ1เม็ดตอนไหนก็ได้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนแล้วแต่นะฮะติดต่อที่ Invigo และก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับ อันนี้1เม็ดนี่แกะออกมาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะฮะในกระดาษฟอยล์นี่จะมีเขียนว่า N Sky ตัวนี้ถึงจะของจริงนะฮะป้องกันการเลียนแบบนะฮะติดต่อได้ที่ Invigo นะฮะแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วไป1เม็ดได้ง่าย ๆ นะฮะ ครับผม NSkynote เรื่องข้อเรื่องเข่าให้เราดูแลครับ ติดต่อที่ Invigo และตัวแทนจำหน่ายทั่วไปครับ